สวัสดี นี่กัปตันของคุณพูด ยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินของเรา วันนี้จากซานฟรานซิสโกไปนิวยอร์ก คาดเข็มขัดนิรภัย แล้วฉันจะบอกคุณว่าเกิดอะไรขึ้นภายในเครื่องบินในแต่ละช่วงของเที่ยวบิน ผู้โดยสารขึ้นเครื่องจากด้านซ้ายเสมอ นั่นเป็นเพราะกัปตันนั่งอยู่ทางด้านซ้ายของห้องโดยสาร เพื่อที่กัปตันจะได้จอดเครื่องบินกับสะพานเชื่อม terminal ได้ง่ายกว่าจากด้านนั้น นอกจากนี้เครื่องบินยังเติมน้ำมันและบรรจุสัมภาระไว้ทางด้านขวา เมื่อผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่องจากด้านซ้าย ลูกเรือก็จะทำงานได้โดยไม่ถูกรบกวน ถ้าคุณให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการลงจากเครื่องบินโดยเร็วที่สุดเมื่อมาถึงที่หมาย ให้เลือกที่นั่งริมทางเดินใกล้กับด้านหน้าของเครื่องบิน ถ้าคุณต้องการเที่ยวบินที่สะดวกสบายที่สุด ให้เลือกที่นั่งตรงกลางเครื่องบิน เพราะการสั่นสะเทือนจากกระแสอากาศปั่นป่วนจะน้อยกว่าที่นั่น ตัวเลือกที่ดีกว่าในแง่ของความสะดวกสบายก็คือที่นั่งใกล้ทางออกฉุกเฉิน พวกมันมีพื้นที่วางขามากกว่า และคุณก็สามารถยืดเส้นยืดสายได้ ถ้าคุณต้องการที่นั่งที่ปลอดภัยที่สุดบนเครื่องบิน ทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณคือที่นั่งด้านหลัง เมื่อคุณนั่งแล้ว ให้ใช้เวลาในการมองหาทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด นับจำนวนแถวระหว่างที่นั่งของคุณกับทางออกฉุกเฉิน มันช่วยชีวิตคุณได้ในกรณีที่คุณต้องออกจากเครื่องบินอย่างรวดเร็ว คุณจะหาทางออกได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าทุกสิ่งรอบตัวจะมืดมิดหรือมองไม่เห็นก็ตาม คุณจะหาเจอได้แค่ด้วยการสัมผัสที่นั่ง และนับตามจำนวนแถวที่คุณนับไว้ล่วงหน้า ขึ้นเครื่องเสร็จแล้ว ได้เวลาเตรียมตัวบินขึ้น พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกำลังเดินไปตามทางเดิน เพื่อให้แน่ใจว่าผู้โดยสารทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำของพวกเขา โอเค ทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัย และเปิดที่บังหน้าต่างไว้แล้ว ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำและรันเวย์ก็โล่ง แต่ทำไมเรายังไม่เคลื่อนไหวล่ะ เราไปได้แล้ว ปรากฏว่าเครื่องบินต้องรอสักพัก มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย เมื่อเครื่องบินบินขึ้น มันจะเปิดใช้งานส่วนที่ทรงพลังสองส่วน หนึ่งคือ Jet Wash ซึ่งเป็นแก๊สที่เคลื่อนที่เร็วแรงมาก จนพลิกรถได้ง่ายๆ จึงห้ามให้ใครก็ตามอยู่ใกล้เครื่องบิน อีกส่วนหนึ่งคือกระแสลมวนปลายปีก ซึ่งเป็นผลมาจากลมที่สร้างแรงยกของเครื่องบิน แรงหมุนอันทรงพลังเหล่านี้ออกจากปีกทั้งสองข้าง และคงอยู่ในอากาศเป็นเวลาประมาณ สาม นาทีหลังจากที่เครื่องบินขึ้นบิน ถ้าเครื่องบินอีกลำบินขึ้นไปในอากาศในขณะที่กระแสลมวนปลายปีกยังคงอยู่ นักบินจะสูญเสียการควบคุมเครื่องบิน เครื่องบินจะพลิกคว่ำและชน เพราะงั้นจึงไม่อนุญาตให้เครื่องบินบินขึ้นโดยไม่ต้องรออย่างน้อย สาม นาทีหลังจากที่เครื่องก่อนหน้าออก กลับไปที่ห้องโดยสารของนักบิน มีคนสองคนอยู่ที่นั่น นักบินและนักบินผู้ช่วย ในกรณีที่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับนักบินคนแรก นักบินผู้ช่วยก็ยังทำงานได้ นักบินทั้งสองกินอาหารต่างกันเพื่อลดความเสี่ยงที่ทั้งคู่จะรู้สึกไม่สบาย ในขณะที่นักบินคนแรกควบคุมและปรับออโต้ไพลอต นักบินคนที่สองจะตรวจสอบการควบคุมหรือสื่อสารกับหอควบคุม นอกจากนี้ยังมีรายการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับขั้นตอนต่างๆของเส้นทางอีกด้วย เพราะงั้นในขณะที่กัปตันกำลังจดจ่ออยู่กับเส้นทาง นักบินร่วมก็จะจัดการกับรายการตรวจสอบให้เสร็จ และทำให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน การบินมีราคาแพง ดังนั้นจึงไม่ใช่แค่ผู้โดยสารเท่านั้น แต่สายการบินเองก็ต้องการให้เที่ยวบินเร็วและสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทางที่สั้นที่สุดคือเส้นตรงเสมอ ถึงอย่างนั้นเส้นทางการบินดูเหมือนเป็นเส้นโค้ง เพราะโลกไม่ได้แบนเหมือนที่เราเห็นบนแผนที่ มันเป็นทรงกลม เพราะงั้นเส้นเหล่านี้จึงปรากฏเป็นเส้นโค้ง เมื่อเราวาดมันบนแผนที่เท่านั้น ในความเป็นจริงพวกมันค่อนข้างตรง ทุกสายการบินและทุกเครื่องบินต้องการบินด้วยวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่มีเครื่องบินหลายร้อยลำบินอยู่ทุกวัน ซึ่งมักจะไปในทิศทางเดียวกัน เพราะงั้นทางหลวงทางอากาศจึงค่อนข้างพลุกพล่าน ข้อมูลเส้นทางของเครื่องบินทุกลำได้รับการวางแผนล่วงหน้าและอัปโหลดไว้ในระบบ มีหลายอย่างเพื่อให้นักบินมีตัวเลือก หากมีสิ่งผิดปกติหรือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง นักบินตั้งค่าโหมดที่เหมาะสมและออโต้ไพลอตควบคุมเครื่องบินภายในเส้นทางที่อัปโหลด รักษาระดับความสูง ความเร็วและทิศทาง ในขณะเดียวกัน นักบินก็จับตาดูออโต้ไพลอตและมุ่งเน้นไปที่งานอื่นๆ เช่น การนำทาง การวางแผน และการสื่อสารกับการควบคุมการจราจรทางอากาศ บนพื้นดิน การจราจรทางอากาศได้รับการจัดการโดยพนักงานอำนวยการบิน ซึ่งคอยดูเครื่องบิน และต้องแน่ใจว่าพวกมันไม่ได้อยู่ใกล้กันมากเกินไป การจราจรทางอากาศหนาแน่นเป็นพิเศษในบางพื้นที่ เพราะงั้นเมื่อเครื่องบินเข้าสู่เขตที่พลุกพล่าน ก็จะต้องปฏิบัติตามเส้นทางที่เฉพาะเจาะจงมาก นอกจากนี้ยังมีจุดระบุที่เรียกว่าเครื่องช่วยนำทางแบบตายตัว หรือเรียกสั้นๆว่านาเวส นั่นคืออุปกรณ์บนพื้นดินที่ส่งสัญญาณวิทยุบนท้องฟ้าที่เครื่องบินรับได้ นอกจากนี้ยังมีจุดที่ถูกกำหนดอยู่ในเส้นทางการบิน ซึ่งเป็นจุดทางภูมิศาสตร์บนโลก พวกมันถูกบรรจุลงในระบบ จี พี เอส และเครื่องบินก็ต้องตามจุดนี้ โดยพื้นฐานแล้ว เส้นทางทั้งหมดกำลังบินจากจุดที่ถูกกำหนดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งตลอดไปจนถึงจุดหมายปลายทางได้เวลาเริ่มลดระดับความสูงแล้ว คุณดูความสูงของเครื่องบินได้ที่แผงควบคุม นักบินรู้ความเร็วของเครื่องบิน เพราะงั้นพวกเขาจึงคำนวณระยะทางที่ไปถึงจุดหมายเพื่อเริ่มการลงได้ ถ้าระดับความสูง แปดพันสองร้อย เมตร และความเร็ว ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเลขแรกหารด้วยวินาทีจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตร นี่คือจุดที่พวกเขาต้องเริ่มการลงจอดเพื่อรักษาเส้นทางการลง นอกจากนี้ยังมีสิ่งอื่นที่ต้องพิจารณา เช่น ความเร็วและทิศทางลม หรือความเร็วที่ลดลงไม่สม่ำเสมอ ในการลดระดับ นักบินต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ควบคุม บางครั้งเนื่องจากการจราจร พวกเขาก็ไม่ได้ลงจอดในทันที เพราะงั้นพวกเขาจึงบินต่อไปโดยไม่ลดระดับลง และจะลดระดับบินเมื่อได้รับการอนุมัติ การขึ้นและลงเป็นขั้นตอนที่สำคัญและอันตรายที่สุดของทุกเที่ยวบิน นั่นเป็นเพราะนักบินมีเวลาและพื้นที่น้อยลงในการตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ในอากาศแม้ว่าเครื่องยนต์ทั้งสองจะหยุดทำงาน แต่เครื่องบินก็ไม่ได้เริ่มตกลงมา แต่จะเริ่มร่อนผ่านท้องฟ้าโดยสูญเสียระดับความสูงหนึ่งไมล์ในทุกๆสิบไมล์ที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เพราะงั้นนักบินจะมีเวลาประมาณ แปด นาทีในการตอบสนอง และค้นหาสถานที่ปลอดภัยที่จะลงจอด ถ้าเครื่องยนต์ขัดข้องในระหว่างการบินขึ้นหรือลงจอด นักบินจะมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตัดสินใจว่าจะยังบินขึ้น และจัดการกับปัญหาบนฟ้าหรือยกเลิกเที่ยวบิน แม้ว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น การยกเลิกเที่ยวบินก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเสมอไป เมื่อเครื่องบินมาถึงความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณจะหยุดมันก่อนที่รันเวย์จะสิ้นสุดไม่ได้ และการตกจากรันเวย์นั้นก็ไม่ดีเลย เพื่อความปลอดภัยของทุกคน กฎในขั้นตอนเหล่านี้ของเที่ยวบินจึงเข้มงวดเป็นพิเศษ คุณควรเปิดโหมดเครื่องบินบนอุปกรณ์ของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าสัญญาณที่อุปกรณ์ส่งไม่รบกวนระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องบิน และไม่ได้ปิดกั้นความถี่ของวิทยุ คุณอาจเคยได้ยินเสียงคลิกของลำโพงก่อนที่โทรศัพท์จะส่งเสียงเรียกเข้า ถ้ามันอยู่ติดกับลำโพง เสียงเหล่านี้คือสิ่งที่นักบินอาจได้ยินแทนคำแนะนำขณะสื่อสารกับหน่วยควบคุมการจราจรทางอากาศ แม้แต่การรบกวนหนึ่งวินาทีก็ทำให้เกิดความสับสนได้มาก มีเพียงโทรศัพท์มือถือบางประเภทเท่านั้นที่ทำให้เกิดปัญหานี้ได้ และเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกัน ได้แก่ประเภทโทรศัพท์มือถือ ระยะห่างจากห้องโดยสาร และจำนวนโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้อยู่ในโหมดบนเครื่องบิน ลูกเรือไม่รู้ว่าผู้โดยสารคนไหนไม่ตั้งโทรศัพท์ในโหมดเครื่องบิน แต่นักบินจะรู้เสมอเมื่อหลายคนไม่ได้ทำ คุณควรเปิดม่านหน้าต่างไว้ระหว่างที่เครื่องขึ้นและลงจอดด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยเช่นกัน วิธีนี้จะทำให้ดวงตาของคุณชินกับแสงหรือความมืดภายนอก ในกรณีฉุกเฉินในระหว่างขั้นตอนที่เสี่ยงภัยเหล่านี้ของเที่ยวบิน คนที่ชินกับแสงธรรมชาติจะตอบสนองและอพยพเร็วขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเมื่อทุกวินาทีมีความสำคัญ แสงบนเครื่องบินจึงหรี่ลงด้วยเหตุผลเดียวกัน วิธีนี้แสงจะใกล้เคียงแสงภายนอกเครื่องบินมากที่สุด อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ถ้าเปิดที่บังหน้าต่าง คนภายนอกจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในเครื่องบิน ตัวอย่างเช่น พวกเขาจะดูได้ว่ามีไฟอยู่ข้างในหรือไม่ และอยู่ตรงไหน ด้วยวิธีนี้ พวกเขาจะวางแผนการอพยพได้ดีขึ้น พวกเขาขอให้คุณพับโต๊ะและจัดที่นั่งให้ตรง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งกีดขวางระหว่างทางในกรณีฉุกเฉิน ทุกคนควรออกจากเครื่องบินได้โดยเร็วที่สุด ผู้โดยสารไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ห้องน้ำระหว่างที่เครื่องขึ้นและลง เพราะไม่มีเข็มขัดนิรภัย ไม่มีเส้นทางหลบหนีที่ปลอดภัยที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง และโดยรวมแล้วไม่ปลอดภัย อาจมีคนติดอยู่ในนั้นได้ระหว่างการอพยพ นักบินไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นหรือลงในขณะที่มีคนอยู่ในห้องน้ำ และดูเหมือนว่าเราจะพร้อมลงจอดแล้ว ยินดีต้อนรับสู่นิวยอร์ก